ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วล่ะ อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้เกี่ยว ข้าว 4 เดือน ข้าว 4 เดือน ไม่ใช่ข้าว ไม่ใช่นาปี นาปัง <laughs> ก็ได้อยู่ พอได้เท่าปีที่แล้วนี่ก็น่าจะดีอยู่ บางรวงกำลังทยอยออกมา ทุ่งรวงทอง ประมาณสัก อย่างนี้ ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วแหละ กลัวฝน กลัวลม กลัวพายุนะ